นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ จะมารีวิววัตถุมงคลให้ดูกันนะครับ กรุณาชมโฆษณาแล้วก่อนนะครับ ก่อนชมโฆษณาดูก่อนนะครับ วันนี้เราจะรีวิว เบี้ยแก้หลวงปู่เจือนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วของแท้นะครับ มาจากวัดเลยขอบคุณนะครับ สักครู่หนึ่ง โปรดช่วยกันสนับสนุนยูนิเซฟนะครับ UNICEF for every child นะครับยูนิเซฟ เพื่อช่วยเด็กนะครับโรคโควิดและโรคภัยไข้เจ็บและความอดอยากไม่มีพรมแดนนะครับ นะครับไม่มีพรมแดนจริงๆนะ คนไทยเรานะครับ สามารถทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารกสิกรธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับบัญชี UNICEF Donation นะครับ Line Line Official Donation by UNICEF Donation นะครับ สแกน คิว อาร์ Code UNICEF องค์การ UNICEF แห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้อย่าลืมติดต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านว่าไม่ชัวร์นะครับโทรไปถามได้เนาะ เบอร์โทรนี้นะครับโทรไปถามได้นะครับโอเคนะครับเรามารีวิวกันดีกว่านี่คือเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว รุ่นอะไรก็ไม่รู้รุ่นธงชาติมั้งนะข้างในจะเป็นเบี้ยนะครับทั้งลูกเลยแล้วก็ถัก ถักด้วยไหมนะครับไม่ได้ถักด้วยไนล่อนเนาะ นี่นะครับจะถักด้วยไหมทั้งหมดเลยนะครับ ถักด้วยไหมนะครับเป็นลายธงชาติจะเป็นลายแดงขาวน้ำเงินนะครับแดงขาวน้ำเงินนะครับ เป็นเบี้ยแก้นะครับ เวลาเขย่าจะมีเสียงไหม จากที่ผมเขย่าขออนุญาตนะครับ เบี้ยแก้พออยู่นานๆใช่ไหมครับหรือว่ารั่วเนี่ย เขย่าไปจะไม่มีผลนะครับเสียงจะเงียบสนิทเลย อันนี้เสียงเงียบมากก็มีขลุกๆนะครับถ้าเขย่าจะดังขลุกๆอยู่ข้างใน ดิ้นไหมฮะ เห็นไหมฮะคลุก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 ต้องเขย่าคลุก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  ต้องเขย่าคลุกๆนะฮะถึงจะมีเสียง เสียงเหมือนน้ำถ้าไม่เขย่าก็จะนิ่งแต่พอเขย่าปุ๊บก็จะมีเสียงเหมือนน้ำไหลอยู่ในในเบี้ยนะฮะ อ่านี่คือเบี้ยแก้แท้นะฮะ สามห่วงใช่ไหมสามห่วงแล้วก็มีหูหิ้วเนาะจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบี้ยเนี่ยก็คือเบี้ยข้างในแล้วตัวนี้คือถักขึ้นมาแทน เขาเรียกนะถักขึ้นมาแทนที่เราจะเคลือบพลาสติกไง สมัยก่อนไม่มีเคลือบพลาสติกก็ถักแล้วเสร็จแล้วก็หุ้มแล้วก็ทำหูนะฮะ ทองแดงเอ้ยทองแดงหรือทองเหลืองนี่แหละทำหูจับเนาะแข็งมาก นะแล้วก็ห้อย กับเชือกหรือห้อยกับเชือกคาดเอว หรือจะห้อยกับ สร้อยพระหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ได้นะฮะหรือจะเก็บใส่กระเป๋าแล้วสะพายก็ได้นะฮะ ค่อนข้างหนักอยู่ จะมีเสียงคลุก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 มันมีน้ำอยู่ข้างในนะฮะ น้ำจะไหลตามนะครับอืมเนี่ยเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วแท้ แท้นะครับ นี่คือเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วแท้นะครับ แท้ๆเลย หลายคนบอกมีมีเบี้ยแก้แล้วไม่โดนของ ผมขออนุญาตเรียนอธิบายด้วยความเข้าใจนะครับ ถึงมีเบี้ยแก้ก็โดนของนะครับ ถ้ากรรมเก่าเคยทำเขาไว้ หรือว่ามีกรรมต้องโดนของก็โดนของนะครับ พกเบี้ยแก้เห็นไหมฮะ ผมจะให้ดู ข้างในจะเป็นตะกั่ว เห็นไหมตะกั่ว เป็นปลอดหรือตะกั่วเนี่ยแหละเห็นไหม แต่แกะมากไม่ได้เดี๋ยวพัง ข้างในจะเป็นสีเงินเงิน ปลอดนะปลอดน่าจะเป็นปลอดมากกว่า เห็นไหมฮะเป็นปลอด เห็นไหม ข้างในเป็นปลอดอ่าใสๆเงินเงินนะมองดีๆฮะมองข้างบน บนบนจะสว่างสว่างผมจะพยายามถ่างให้ดูเนี่ย บนบนเป็นปลอด ซ่อนๆอยู่ข้างในนี่ อันนี้เขาเลี่ยมแล้วแล้วก็ ถักเชือกนะ ทับอีกทีนี่ของเก่าจริงๆของเก่ามาจากวัดเลย มาจากวัดเลยไม่เอามาจากวัด ไปเชิญมาจากวัดนะแท้ แท้แน่นอน นี่ฮะเป็นน้ำเลย พอเราไม่ได้เขย่าใช่ไหมจะไม่เป็นไรแต่พอเขย่าบ่อยๆปุ๊บ เบี้ยจะกลับคืนสภาวะของเหลวเหมือนเดิม พวกนี้มาจากสุญญากาศนะครับ การเสกต่างๆเนี่ยมาจากสุญญากาศด้วย วัตถุมงคลเนี่ยพอใส่วัตถุมวลสารเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างหนึ่ง แล้วพอทิ้งไว้นานๆปุ๊บก็เป็นอย่างหนึ่ง แต่พอเขายังไม่เสื่อมสลายไปนะฮะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ใครบอกว่ามีเบี้ยแก้ดีๆแล้วจะกันของได้ทั้งหมดเลย ก็เป็นความเชื่อนะก็เป็นความเชื่อ ส่วนใหญ่จะโดนของแล้วก็ไม่รู้ตัวมากกว่า เบี้ยแก้แก้ได้กันได้โดนของไม่รู้ตัวมากกว่าแล้วก็ไปหาที่แก้ที่เดิม หรือที่อื่นๆเนี่ยทั่วไป นะฮะ เบี้ยแก้ไม่หลายประเภทเนาะมันขึ้นอยู่กับเสกเบี้ยแก้อย่างเดียวหรือเปล่าถ้าเสกเบี้ยแก้อย่างเดียวมันจะเป็นเย็นนะครับเย็นเจี๊ยบเลย ใครว่าอะไรก็จะไม่โกรธแต่ถ้าเกิดเสกเบี้ยแก้เสร็จปุ๊บแล้วโกรธง่ายอารมณ์เสียทะเลาะคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับมั่นใจได้ข้อหนึ่งก็คือว่า เบี้ยแก้นั้นมีการใส่คาถาอาคมอื่นเข้าไปด้วยเนาะ ส่วนใหญ่คาถาโชคลาภจะเป็นคาถาร้อนหรือเย็นนี่แหละถ้าเป็นคาถาสายอีสานก็จะเป็นร้อนน่ะ เป็นสายร้อนสายเย็นแล้วแต่ นะถ้าใส่สายสายร้อนแบบว่าให้เกิดเสน่ห์เสน่ห์หลงข้างไคล้มาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสายร้อน เบี้ยแก้คือการแก้แก้หรือว่ากันของได้อย่างเดียวแต่ว่าแก้ได้อย่างเดียวเนาะ ส่วนกันเนี่ยน่าจะกันได้ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้มากนักเพราะว่า จะต้องจะกันตัวเองไม่ได้นะถ้าทำเสกเบี้ยแก้นี่จะคือเสกแก้ ได้แต่กันคงจะไม่ไม่ได้เสกกัน เพราะถึงจะกันคงกันไม่เยอะเพราะถ้ากันเยอะคือกันตัวเองด้วยนะกันคาถาอาคมตัวเองออกไปด้วย ก็ต้องเลือกของให้ถูกประเภทนะเลือกวัตถุมงคลให้ถูกประเภทเนาะ นี่คือเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วแท้ๆแน่นอน แท้ไม่แท้วันนั้นฝนตกไปออกมา แท้มากฮะ เขียนนะครับสวัสดีครับ